วันที่สามสิบ ทางร้านก็เจ้า เสียพระพุทธรูปมาส่ง แท่นเราก็สิรับน้ำหนักได้แล้วล่ะ เพราะมันหลายมื้อแล้ว ความแข็งแกร่ง ของปูนที่เราเทไว้ ก็สิแข็งขึ้นมาแต่ว่าต้องหดน้ำนำประจำ หดน้ำแท่น เอาน้ำขึ้นหดแช่ไว้ ให้มันแข็งด้วยน้ำ ให้มันแห้งด้วยน้ำ ถ้ามันแข็งด้วยน้ำมัน ปูนมันจึงแกร่ง มันต้องเอาน้ำหดไปน้ำ ให้มันอึมน้ำอยู่ตลอดเวลา ความแข็งของปูนมันจังสิเต็มที่ให้ จังสิรับน้ำหนักได้ เพราะพุทธรูปนี่หนักประมาณสี่ตัน องค์นี้ พอดีมาจากกรุงเทพ วันที่สิบเอ็ด แวะเบิ่งพระพุทธรูปแน่ว่าซั่น จะไปไว้ลานโพธิ์ว่าซั่น แวะ ลานข้างทางมาเรื่อยๆ มาเห็นนั่นล่ะงามอีหลีเด้พระพุทธรูปองค์นั้น เตะตาเลย <laughs> พระพุทธรูปงาม สอบราคาเขาละแสนสอง องค์ใหญ่น่ะแสนสองหมื่น องค์ขาวต่ำลงมานั่น แปดหมื่น องค์หินเขียวน่ะหกหมื่นว่าซั่น มักองค์ใหญ่พู้นแหล้วว่าซั่น <laughs> มักองค์ใหญ่ พอดีมีโยมอยากสร้างพระพุทธรูป ก็พอดีกัน เลยถาม บอกกันแหละว่าท่านก็เอาองค์เพิ่นแกะสลักนี่ก็ได้ว่าซั่น ที่แรกก็เจ้าสิมารอใส่บุญพระเวท รอพระพุทธรูปใส่บุญพระเวท เลยว่าสิเอาไปประดิษฐานหั่น ก็เลยรับเอา เป็นเจ้าภาพ ทางร้านแจ้งมากก็สิ วันที่สามสิบ พระพุทธรูปเดินทางมาถึง หม่องลานโพธิ์เนี่ยเป็น สถานที่สำคัญ ต่อไปทางหน้า คนสิมากราบมาไหว้อยู่หั่น เพราะโพธิ์ต้นนี้เนี่ย โพธิ์ต้นที่ปลูกก่อนเนี่ยเป็นโพธิ์ต้นที่สี่ ที่ประดิษฐานอยู่พุทธคยา เอาเอากิ่งมาปลูกไว้ก่อน แต่ว่าโพธิ์ต้นนี้เนี่ย ที่เพิ่นให้มาเนี่ย ที่รับมาเป็นทางการเนี่ย เป็นโพธิ์ที่ เป็นกิ่งโพธิ์ต้นแรก ที่อยู่พุทธคยานะ ต้นแรกเลยดิ เป็นกิ่งโพธิ์ที่ เป็นสหชาติกันกับพระพุทธเจ้า คือเกิดพร้อมกัน ต้นนี่นะ นี่นะ เกิดมือเดียวกันกับเจ้าชายสิทธัตถะเลยล่ะ พระศรีมหาโพธิ์ต้นนี้ เพิ่นเอากิ่งมาปลูก พอเพิ่นเอากิ่งมาแล้วก็เฮาก็เอาขอกิ่งเพิ่นมาอีกต่ออีกต่อหนึ่ง ก็ยังเป็นโพธิ์ต้นเดิมอยู่ เอามาช่ำมันกำลังขึ้นหลาย ขึ้นหลายยอดอยู่ขึ้นหลายกระถางอยู่ เจ้าอาวาสเพิ่นว่า ผู้ใดมาเอาไปก็บ่เกิด เอาไปช้ำซะได้ก็บ่เกิดตอนก็ยังบ่เกิดอยู่ว่าซั่น ตอนก็บ่ได้ช้ำก็บ่ได้ นี่น่าสิเอาเสียแต่เบิ่ง เพราะว่าต่อไปทางหน้า พุทธศาสนาสิไปเจริญอยู่หั่น คนเหลื่อมใสศรัทธาหลายอยู่หั่น ขออาราธนาเอา มาก็โป่งขึ้นเด้ นอเฮาก็ได้มาสามนอ ที่เป็นต้นกล้าต้นเกิดจากต้นลูกของพระศรีมหาโพธิ์ต้นนี้ ได้มาสาม เพิ่นว่าพระศรีมหาโพธิ์ต้นนี้บ่ให้ลูกมาหลายปีแล้วว่าซั่นโดนแล้วว่าซั่น อ๋อคนเอาไปเฮ็ดไปทั่วไปขาย มันแต่สิเริ่มมีนี่แหละไปวนของเพิ่นดูไปวน <laughs> ไปวนดู อยากได้ มาประดิษฐานไว้วัดเฮาให้คนได้กราบได้ไหว้สักการะบูชา พอดีเกิดได้ประมาณสามสิบกว่าต้นมั้งเพิ่นว่านะประมาณสามสิบต้นนั่นแหละอยู่ในกระถางดอกไม้เกิดอยู่หั่น เพิ่นก็ไปเอาไปใส่กระถางไว้ พอดีมอบให้เฮา เอามา เลี้ยงไว้นี่ก็ใหญ่ไว้อยู่ ตั้งแต่เอามาเนี่ยเกือบเดือน ขึ้นมาเป็น สิบเซนละมั้งยาวขึ้นมาใหญ่ขึ้นมา ใหญ่ไว้อยู่ นั่นล่ะทั้งหมดซุต้นนั่นล่ะสิไปประดิษฐานไว้ในหั้น ในบริเวณที่เฮาเฮ็ดลานโพธิ์หั่น เป็นหม้องสักการะกราบไหว้ เอาไปลงหั้น กิ่งก็สิเอาลงหั้นคือกัน กิ่งที่เฮาชำไว้กำลังขึ้น แตกขึ้นมา ไปลงไว้ลานโพธิ์หั่น จุ่มไว้ในหม้องกลางหั่นหมด ก็เป็นต้นแม่ต้นแรก เป็นของสำคัญ ในพุทธศาสนา ต้นพระศรีมหาโพธิ์นี่เป็นของสำคัญ นั่นล่ะ ได้มาแล้วก็สิวันวิสาขบูชาซึ่งเป็นวัน สำคัญของโลกเป็นวันพระพุทธศาสนา วันประสูติ วัน ตรัสรู้วันปรินิพพาน ของพระพุทธเจ้านั่นนะครับ เขาสิปลูกมื้อนั้น ได้ยินว่าผู้ใหญ่เพิ่นก็สิมาคือกัน ผู้ใหญ่เพิ่นก็สิมาปลูก ในมื้อนั้นคือกัน ที่จริงก็บ่ว่าสิเชิญผู้ใดดอก ก็ผู้เพิ่นมีความเลื่อมใส ในพุทธศาสนาที่แท้จริงมากนี่ล่ะเพิ่นก็ สิมาแล้วเพิ่นแจ้งมาแล้ว มันสิมาปลูก เพิ่นก็เป็นคนเลื่อมใส ท่านประชาเตรัตน์นะเป็นคนเลื่อมใสในพุทธศาสนาในข้อปฏิบัติ เพิ่นสร้างวัดวาศาสนาหลายหม่อง เพิ่นเลื่อมใสในศาสนาอยู่ ก็สิเอาเพิ่นนั่นล่ะมาเป็นผู้ปลูก เป็นสำคัญ ประดิษฐานไว้หลายปีไปทางหน้า คนก็สิมากราบมาไหว้สิได้เฮ็ดประวัติไว้นำ เฮ็ดเป็นแผ่น เขาไอ้นั่นใส่หินไว้ซะแล้วก็ ประดิษฐานไว้บริเวณลานโพธิ์หั่น นั่นเป็นสิ่งสำคัญ ประวัติของต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่เราเอามาปลูกนี่ จะได้จารึกไปมันสิเป็นประวัติฮอดลูกฮอดหลาน หลนเหลนหล่อนเฮาพุ่น สิ่งสำคัญ มันเฮ็ดยากแหน่จักหน่อย เฮ็ดคุณงามความดีต่างๆนี่ยากหมดได้ไปเอาต้นโพธิ์ก็ยาก เกิดสัมปปีแนวเรื่องราวต่างๆมันเป็นม่าน มีม่านอยู่หลายอยู่ <laughs> ของสำคัญเนี่ย เกิด อุบัติเหตุแน่สัมปปีแนวนั่นล่ะ ที่สิเกิดขึ้นมาเพื่อขวางไว้เฮาไปเอา ขวางไว้เฮาเอามา เอามาแล้วก็ขวางเวลาสิเฮ็ดสิ เฮ็ดสิ่งต่างๆขึ้นมาในบริเวณนั้นก็มีแนวขวางขึ้นมาก็เป็นเรื่องธรรมดา เพราะของใหญ่ การสร้างเจดีย์ก็คือกัน ก็มีแนวขวางคือกัน ของเฮาบ่มีหยังหรอกขวางมีแต่ว่าบ่มีเงินเงินบ่หลายซื่อ <laughs> แนวขวาง <laughs> ม่านก็มี มันก็มีม่านอยู่ซุอย่าง ของเฮานี่มีม่านตั้งแต่ว่าเงินเฮาบ่หลาย นั่นล่ะเป็นม่านน่ะมีเท่านั้นน่ะ แต่ว่าก็เฮ็ดเรื่อยๆเพราะว่าเจดีย์ก็ ของที่สิเฮ็ดสืบต่อไปนี่ มี เสาทั้งหมดนี่มันร้อยกว่าต้นก็สิเอาขึ้นให้ครบร้อยกว่าต้นทั้งหมดภายในปีนี้ ให้ยกขึ้นให้สุดสุดเสา ให้แล้วให้ปีนี้ เหล็กก็ซื้อมาแล้วเกือบห้าล้าน แต่เหล็กอย่างเดียวเลยก็จะแก้มาเกือบห้าล้าน ขนขึ้นไปถึงบริเวณเจดีย์หมดแล้ว เหล็ก ก็สิยังแต่ค่าปูน กับค่าแรงสร้างซื่อๆอย่างอื่นก็บ่มีหยัง งานที่สิเฮ็ดปีนี้ของชั้นแรก นี่แหละงานของชั้นแรก คือ ปีนี้ก็สิแล้วหมด ชั้นล่าง ใส่เงินอยู่ประมาณสิบล้าน ของปีนี้นะ ก็มีเงินกฐินกับเงินเก็บเก่านำเงินแต่ละมื้อแต่ละเว็นคนทำบุญมานำ ก็สิทันกันพอดี ก็เฮ็ดไปตามกำลังเฮานะ ว่าแต่บ่เดือดร้อน เฮ็ดไปได้เรื่อยๆเฮาบ่เดือดร้อน ตามธรรมดา เพราะมันเป็นของเฮ็ดยากเด้เฮ็ดเจดีย์นี่ ต้องทุ่มเทเอาอีหลีจั่งได้ มันบ่สิเฮ็ดง่ายๆถึงยิ่งเฮาเฮ็ดเป็นของใหญ่นี่เฮ็ดยากอีหลี ยากปฏิสังขรณ์ก็เห็นงานเฮ็ดเจดีย์นี่แหละ อันอื่นก็บ่ยากปานใด เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เฮ็ดขึ้นมาเพื่อบรรจุ พระบรมสารีริกธาตุซึ่งเป็นของสูงสุดในพุทธศาสนา มันเป็นสิ่งสำคัญ มันก็เลยมีม่านหลาย แต่ขนาดพระเจ้าอโศก สิฉลองเจดีย์ซื่อๆก็ยังต้องได้ไปอาราธนา พระอุปคุตผู้จำพรรษาอยู่ในทะเลพุ่น มันเป็นมันมีม่าน ม่านมันก็ค่อยขัดขวางบ่ให้งานฉลองสำเร็จ สมัยเฮาก็คือกันแล้วก็มีม่านม่านนี่ยังม่านเฮาบ่มีเงินนี่ล่ะประการที่ใหญ่ <laughs> งานม่านอันนี้ล่ะ เงินบ่ทันกัน นี่เป็นม่าน อื่นๆก็บ่มีหยัง ส่วนพระศรีมหาโพธิ์ก็คือสิสำเร็จแล้วล่ะสิแล้วแล้ว ล้านเหลืออีกนิดน้อยก็แล้วแล้ว เพราะเฮา มื้ออื่นก็สิมันเทแอวขันสั้นสุดท้ายละสั้นเทิง พอแอวขันสั้นเทิงแล้วก็สิยังฉาบยังแต่ง ให้สวยงามมาซื่อ ก็สิเป็นอันว่าแล้วแล้ว ก็ ช่วงพระพุทธรูปมากก็ เอามาประดิษฐานได้เลย เพราะว่าแท่นเฮาเฮ็ดเรียบร้อย ก็บ่มีหยังอีกม่านก็เป็นอันว่าจบไป ผู้เข้มแข็งก็อยู่ต่อไปได้นะมันมีม่านนะ เรื่องต่างๆก็เป็นจั่งซั้นล่ะ ผู้อ่อนแอก็พ่ายแพ้ไป เรื่องการต่อสู้กับม่าน ม่านภายนอกม่านภายใน <laughs> จิตใจเฮาสำคัญ ม่านภายนอกก็บ่มีเงินแล้ว <laughs> ม่านภายในก็ความขี้เกียจขี้คร้าน ความ ถือเนื้อถือตัวสิ่งต่างๆหมู่นี้เป็นม่าน ขวางกั้นคุณงามความดีบ่ให้บังเกิดได้ นั่นน่ะสิเฮ็ดขึ้นมาเนี่ยโอ้ยต่อสู้สู่อันสู่แนว คันใจบ่หนักแน่นเข้มแข็งพอก็เฮ็ดบ่แล้วเฮ็ดอันใดก็บ่แล้ว นี่ล่ะเอิ้นเรื่องม่าน เป็นสิ่งสำคัญ แล้วของเฮามันสิแล้วทั้งหมดทั้งมวลนั่นน่ะใช้เวลาแหน่ก็บ่เป็นหยังเรื่องเจดีย์ ว่าแต่บ่เดือดร้อนเฮา ค่อยเฮ็ดไปนำจั่งซี้ล่ะปีละ ส่วนละส่วนละส่วนไป สำหรับปีนี้ก็คือเสาต้องขึ้นแล้วหมด ทั่วสิฮอดบุญกฐินก็คือเห็นเสาสักลากทั้งหมด ร้อยกว่าต้น เสาแล้วพื้นทั้งล่างแล้ว ก็สิเฮ็ดพื้นโพธิ์ต่อไปพื้นโพธิ์นี่ ตอนคำนวณมามันอยู่ประมาณสิบหกล้าน พื้นชั้นที่สอง พื้นซื่อๆได้นั่น <laughs> หัวมืองุมหัวไปเลย <laughs> ก็ค่อยเฮ็ดไปนั่นล่ะมันก็เฮ็ดได้อยู่ สำเร็จอยู่ ความตั้งใจเฮามันแน่วแน่ล่ะ จั่งใดก็เฮ็ดล่ะทุ่มเทสุดจิตสุดใจแล้ว เพื่อที่สิประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุพระอรหันตธาตุแล้วก็ให้ประดิษฐานพุทธศาสนา เอิ้นว่าศาสนาวัตถุ ให้มั่นคงถาวรในละแวกนี้ ความตั้งใจมันแน่วแน่ปานนั้นน่ะมันต้องสำเร็จ สาแน่ก็บ่เป็นหยัง คันเฮ็ดสำเร็จเนี่ยนี่อยู่เป็นพันๆปี สิเป็นชื่อเสียงไปเป็นพันๆปี เป็นอย่างน้อย คืออยู่จนว่าหมด เพิ่นว่าพระพุทธศาสนาอยู่การที่อยู่ฮอด ห้าพัน ปีนี่ชื่อเสียงของบริเวณนี่ก็สิอยู่ฮอด ห้าพัน ปี คันอยู่ได้โดนก็นั่นก็สิชื่อเสียงก็สิอยู่ไปโดนอีกนี่น่ะมันเป็นสิ่งสำคัญ ต้องสำเร็จ อย่างบ่ต้องสงสัยคันเฮาตั้งใจแน่วแน่อยู่ บ่มีอันใดเหลือวิสัย ซอยกันเอาผู้ใดมีก็มีกำลังก็ซอยกันขวนขวาย เฮ็ดเอา มันเป็นงานใหญ่ คือจังเพิ่นเฮ็ดพระธาตุพนมน่ะก็เฮ็ดตั้งแปดปีพุ่นเด้มันธรรมดาเด้แต่พศหนึ่งจนฮอดพศแปดเพิ่นจังเฮ็ดแล้วจังได้ฉลอง พระธาตุพนม เพิ่นก็ ศิลาจารึกเพิ่นแสดงไว้ว่า สร้างเสร็จพรรษาแปดพศแปด เพิ่นก็เฮ็ดแปดปี ก็เฮ็ดยากอยู่แหน่จักหน่อย ของสำคัญขนาดพระมหากัสสปะเป็นผู้นำพาเฮ็ดเอง <laughs> พระอรหันต์เพิ่นพาเฮ็ดมันก็ยังเฮ็ดยากอยู่ปานนั้นน่ะ พระเจ้าแผ่นดินสามเมืองเพิ่น พากันเฮ็ดกันสร้างขึ้นมา ของเฮานี่มีแต่เฮา มารับงอกงอยพากันเฮ็ดอยู่นี่เออเอาเออดันเอา ก็สิสำเร็จอยู่ในภายหน้า เป็นของยิ่งใหญ่ในโขงเขตนี้ ภาคอีสานเฮามุมนี้ ใหญ่แล้ว พอเฮ็ดแล้วแล้วก็คือกันกับโบสถ์นี่แหละเฮาเฮ็ดแล้วแล้วก็คนก็หลั่งไหลมากราบมาไหว้เจดีย์ก็คือกัน เฮ็ดแล้วแล้วคนก็สิหลั่งมากราบมาไหว้ คอยเฮ็ดเป็นธรรมเนียมประเพณีไป ปีสาขะเฮาก็สิคอย คิดไว้ว่าวางแผนไว้สิให้เป็นงานประจำปี วันวิสาขะเฮ็ดเป็นสัปดาห์วิสาขะ คิดไว้แล้วโควิดก็มาพา ที่จริงว่าสิคิดคิดให้มันเป็นธรรมเนียมไว้แต่พี่ไป คิดไว้สามปีแล้ว ฮอดเดือนช่วงวิสาขะนี่สิให้มีงานประจำปี พอคิดปุ๊บนั่นล่ะโควิดก็มาพาก็เลยล่มไปล่มไปนี่ม่านเด้นั่น ม่าน แต่ว่ามันก็สิเซาเป็นอยู่ดอก พอโควิดมันหมด มันจางมันพระอายมันจางแล้วเซาเดือดร้อนแล้วก็เฮาก็สิเป็นงานต่อไปข้างหน้า คือเดือนพฤษภาเนี่ยเป็นเดือนแห่งวิสาขะ วันวิสาขะ ที่จัดการปฏิบัติธรรม จัดงานปฏิบัติธรรม ให้เป็นงานประจำ พอเฮาเฮ็ดปุ๊บเนี่ยมันสิค่อยๆเป็นงานวัดของเฮาก่อนเป็นปกติต่อไปมันใหญ่ขึ้นมันสิเป็นงานตำบล เป็นงานอำเภอ เป็นงานจังหวัดถ้ามันใหญ่อีหลีมันสิเป็นงานของภาคอีสาน มันค่อยเป็นประเพณีไป มันค่อยได้ ค่อยเป็นไป เบื้องแรกก็ว่าสิจัดให้เป็นงานวัดก่อน โควิดก็มาพาไว้ล่มเฮาไว้ล่มไปซุปีเด้ประเทศปีใดก็ล่มลงซุปี สามปีนี่แหละมั้งปีนี้จักสิล่มบ่ล่ม <laughs> โควิดนะ มันสำคัญ มันมีม่านอยู่สุอย่าง มันบ่ราบรื่น แต่ว่าคันเฮ็ดสำเร็จแล้วก็มันก็สิค่อยนั่นไป เฮาเข้มแข็งพอกันแล้ว เฮ็ดได้ มันก็สิกลายเป็นงานประจำของโขงเขตนี้ ฮอดเดือนหกมาเขาเจ้าก็สิรู้จักบ่ต้องประกาศเลยเด้ คันเฮาเฮ็ดเป็นธรรมเนียมไว้ล่ะ มันตายไปแล้วก็ลูกหลานก็สิเฮ็ดสืบต่อไป เป็นประเพณีสืบต่อไป มันสิคือพระธาตุพนม พระธาตุพนมเนี่ย พระมหากัสสปะเพิ่นสิ้นไปแล้วก็ พระสงฆ์ลูกหลานก็ยังเฮ็ดสืบต่อมาจนมาฮอดนี่ สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้วมันก็ยังเฮ็ดอยู่ เฮ็ดซุปีซุปีประเพณีเดือนสาม งานฉลองพระธาตุเพิ่นงานบ่ายธาตุ นี่ก็คือกันล่ะ ฮอดจนฮอด ห้าพัน ปีแล้วเขาก็สิมาทำบุญ งานฉลองพระธาตุเฮาคือกัน วิสาขบูชา มันก็สิเป็นประเพณีไป นี่เป็นการสืบทอดพุทธศาสนาให้ยั่งยืนถาวรเปลือกกับพี่แก่น เป็นจังซี่แหละ เปลือกกับคนก็ได้ทำบุญ กับพี่คนก็ได้มาปฏิบัติภาวนา แก่นก็เข้าถึงจิตใจ เข้าถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า มันก็สิเจริญอยู่นี่แหละมันก็ล่อเลี้ยงกันไป ทั้งเปลือกทั้งกะพีทั้งแก่น กันมีแต่แก่นอย่างเดียวหลายก็ อยู่บ่โดน อันมีมีครบทุกอย่างก็เจริญเติบโต ศาสนาเป็นอย่างนั้นล่ะ <coughs> รับพรนะฮะ <coughs> ยะถาวาลิวหาปูลาปาลิปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังมัทิตังตุมหังกิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโดปนะลโสยะธามณิโชติลโสยะธา
สัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพะโลโควินาศตุ มาเตภวันวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะ อาภิวาทนาสิลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังภาลัง
รัตนตยานุภาเวนะ
รัตนตยาเตชะสา โดกาโลคาพยาเวลาโสกาสตุยุปัตตวา อานิกันตรายาปิวินาสันตุอเสสโต ชายาสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลัง สิริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยัสสวา สาตาวัสสาจายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวตุสาปมังกาลังลาคันตุสัพพเทวตา สาปพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสาปมังคาลังลาคันตุสัพพเทวตา ชาบาธรรมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสาปมังคาลังลาคันตุสัพพเทวตา ชาบาสังฆานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต